เวลา3ทุ่ม58นาทีนะครับ The Strongest ก็ได้ทำการอัปเดตตัวละคร Early Access Building Mode 26 E Mode และแก้ไขบั๊กในเกม เดี๋ยวเรามาพูดถึง Building Mode กันเลยดีกว่า ซึ่งผมจะไม่พูดถึงตัวละคร Early Access นะ เพราะว่าผมไม่มีskill รีวิวอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ Building Mode นะครับ อย่างแรกก็คือ Multi Selection ก็คือการเลือกแบบรวม โดยทางด้านของ PC นะครับ จะเป็นการกด Control Control ซ้ายล่างนั่นแหละ ต่อไปนะครับ อันที่สองก็คือสามารถให้ผู้คนที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ย สามารถเป็นผู้สร้างเดียวกันกับเราได้ก็คือเป็น Builder สามารถช่วยเราสร้างหรือว่าสร้างบ้านอะไรพวกนั้นแหละ เพียงเราแค่เขียน Builder นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ ต่อไปนะครับก็คือ 26 emote นะครับ แล้วก็มีการซื้อที่แบบหลากหลายขึ้น อย่างเช่นตามนี้ครับ 1 emote 25 Robux แล้วก็ 5 emote 125 Robux 10 emote 250 Robux ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนอันที่ 2 นะครับ ก็คือ ถ้าเป็นแบบ emote มาใหม่เนี่ย มันก็จะอยู่อันบนสุดนะครับ อยู่อันบนสุดเลย แล้วก็มีการหา search bar ก็คือค้นหาว่าจะค้นหาแบบว่า emote พวกไหนบ้างอะไรประมาณนั้น ซึ่งมันราคาก็ 99 Robux นะครับสำหรับใครอยากซื้อก็ซื้อเลยแต่ผมไม่ซื้อปล่อยไว้อย่างนี้แหละ แล้วก็มีการแก้ไขนะครับ Flex Custom Move Set นะครับ ก็คือเป็นการแก้ไขไอ้ใน Building Mode นี่แหละ ดู คือเป็นทางด้านของตัว Move Set Move Set Flex Move Set นี่แหละ นี่แหละขอแก้สำหรับ The Strongest ครับก็มีแค่นี้แหละ มันไม่ได้มีอะไรมากอีกแล้วนะ ซึ่งมันก็แค่อัพตัว Early Access แล้วก็ 26 emote แล้วก็แก้ไขอะไรเล็กๆน้อยๆ ก็มีการเพิ่มคำสั่งเข้ามาก็คือ Builder นะครับ Builder ก็คือสามารถให้เพื่อนเราเนี่ยสร้างได้เหมือนกับเราแล้วก็คือสามารถเสกบล็อกอะไรพวกนี้ได้เพียงแค่เราพิมพ์ Builder แล้วก็ตามด้วยชื่อเพื่อนเรานะครับ แต่อันนี้ผมว่าน่าจะต้องอยู่ในโหมด building mode ก่อน ถึงจะพิมพ์อันนี้ได้นะครับ พิมพ์แบบนี้ได้ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยลอง แต่ผมว่าน่าจะเป็นแบบนั้นก็คือเรากด building mode แล้วค่อยพิมพ์ชื่อเพื่อนเราลงไปนะครับ ก็คือ builder ก็ตามด้วยชื่อเพื่อนเรา มันถึงคำสั่งนี้เนี่ย มันถึงจะทำงานสำหรับ The Strongest นะครับ อัปเดตก็มีแค่นี้แหละครับสำหรับใครที่เข้ามาชมก็ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ